สวัสดีครับ พบกับชัยยศออดิโอ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายลำโพงบลูทูธ Black and White รับซ่อมลำโพงบลูทูธประกอบลำโพงบลูทูธ ประกอบแบตเตอรี่ ครับประกอบแบตเตอรี่ ลิเธียมไอออนลิเธียมฟอสเฟต ครับ วันนี้จะมา เปลี่ยน แบตเตอรี่ ปั๊มฉีดน้ำล้างรถ แบตเตอรี่ เครื่องฉีดน้ำล้างรถแบบแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ ตรงหน้ากล่องเนี่ยเขาเขียนว่า สี่สิบแปด โวลต์ สองหมื่นสามพัน มิลลิแอม เท่ากับ ยี่สิบสาม แอมป์เลยนะครับเนี่ย โอ้เยอะมาก แต่ เจ้าของเขาบอกว่า ใช้ได้แป๊บเดียวหมด ครับ ก็เลย ส่งลองมาให้ดูว่า จะเปลี่ยนแบตได้ไหม ก็เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่า ข้างในเนี่ยจะเป็นแบต ยี่สิบสาม แอมป์จริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลย ผมก็ยังไม่เคยแกะเหมือนกัน ก็ด้านในก็มีสปริงนะครับ ด้านในจะมีสปริง ถอดแล้วก็ต้องระวัง เดี๋ยวมันเด้ง เป็นสปริง สปริงตัวกด นี่ครับ นี้เป็นรูปร่างหน้าตา ภายใน ตัวนี้ก็เป็น บี เอ็ม เอส ตัวนี้เป็นสปริง ต้องเก็บไว้ดีๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวหาย หายแล้วก็หายาก ด้านบนเป็น บี เอ็ม เอส นี่นะครับ บี เอ็ม เอส ต่อกับที่ชาร์จแบต ลองดึง อ่า มีรางแบตด้วย โอ้ ก็สปอตได้สวยงามดีเหมือนกันนะครับเนี่ย มีแบตอยู่สามก้อน มีแบตอยู่สามก้อน เดี๋ยวผมก็จะทำการ รื้อออกมา แล้วก็ ลองวัดมันดูว่า มันจะได้เท่าไหร่ ครับมีแบตหน้าตางี้ ก็สีสันสวยงามดี แต่มันไม่ถึง ยี่สิบสามแอมป์แน่นอน หลังจากเรา ถอดแบตตัวเก่าออกนะครับอันนี้เป็นแบตจีน มาอันนี้เป็น แบต แบตของตัว เครื่องฉีดน้ำล้างรถ แรงดันสูง ครับตอนนี้ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนแบตเพราะว่าเขาบอกว่า ใช้ได้แป๊บเดียวก็หมด ครับผมก็เลยเปลี่ยนเอาแบบ เอาแบบ ตัว สามแอมป์หรือ สามพัน มิลลิแอมป์ใส่เข้าไป ก็ใช้ บี เอ็ม เอส ตัวเดิม ครับ อันนี้ก็ยึดผมยึด มันเป็น บี เอ็ม เอส แบบสำเร็จรูป ยึดติดกับรางปุ๊บ มันก็จะอยู่เลย ครับมีตัวล็อกหัวท้าย ความจริงมันใส่แบตได้ ห้า เอส <coughs> แต่ผมไม่เห็นมอเตอร์มันว่า มันจะ รับได้กี่โวลต์ถ้าไม่งั้นก็น่าจะใส่ ห้า เอส ได้ก็อาจจะเป็นได้ ครับแต่อันนี้ก็ เปลี่ยนเฉพาะ ตัวแบตให้มี แอมป์สูงขึ้น ครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการสปอตหัว ก็มาสปอตหัว ตอนนี้ก็มาสปอตหัวอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้ผมก็สปอตหมดแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้บัดกรีสาย บี เอ็ม เอส เพื่อที่จะมาลองวัดว่า ไฟมา ปกติไหม ถ้าสามก้อนก็อยู่ประมาณ สิบสองโวลต์ อ่า โอเคครับ ตรงนี้เป็นขั้วบวก ตรงนี้เป็นขั้วลบ เพื่อที่จะ ให้ชัวร์ว่าเราต่อ บี เอ็ม เอส ไปแล้วจะ ไม่เป็นไร ไม่แน่น อ่า โอเคครับ ถ้าโอเคแล้วเราก็บัดกรีสาย เอ็ม เอส สาย บี เอ็ม เอส ไปเลย เริ่มจาก บี หนึ่ง บี หนึ่ง ก็ ของเดิม เขาก็วางตำแหน่งไว้แบบนี้แหละครับ แต่เมื่อกี้พอเอาอันอันใหม่ใส่แล้ว สายมันสั้นไปนิดนึง ผมก็เลยต่อใหม่ ทำการต่อใหม่แล้วก็บัดกรีได้ บี หนึ่ง อันนี้ง่ายครับ สาม เอส สาม เอส ง่าย ครับ แล้วก็เหลือ B ลบกับ B บวก จะต่อ B ลบไปเลย ต่อ B ลบไปเลย ก็ B บวก ครับ ก็ เสร็จแล้วตัวนี้เป็น อ่า เป็น บี เอ็ม เอส ตัวนี้เป็น P ลบ ตัวนี้เป็น P บวกขั้วที่ใช้งานเวลาเอาไปเสียบ อ่า ต่อเสร็จแล้ว ก็จะ balance อ่า ลองวัดไฟดูก่อน ว่า ไฟ P บวก ไฟ P ลบ P ลบ P บวก ลบอยู่ข้างนี้ ไม่เห็นมิเตอร์ ก็ได้สิบ สิบเอ็ดโวลต์ สิบจุดเก้าแปด แล้วก็จะทำการชาร์จ balance ครับ ก็ใช้ที่ชาร์จ สิบสอง โวลต์ ชาร์จเข้าไป ต้องดูสาย balance ดีๆ นี่ก็ชาร์จ balance นะครับ ถ้า balance ทำงานใกล้จะเต็มเนี่ย ไฟสีแดง แอล อี ดี ที่หลอด Active Balance ก็จะติดติดดับดับ นะครับ ตอนนี้ก็ ไฟที่อะแดปเตอร์ตัวชาร์จก็เป็นสีแดงอยู่ ครับ ตอนนี้ผมก็จะประกอบ ก็ส่งงาน โอเคครับ แล้วก็วัดไฟอีกทีหนึ่ง อ่า สิบสองจุดหกหนึ่ง โวลต์ พร้อมใช้งานครับ จบงานเปลี่ยนแบตเตอรี่ เป็น สามพัน มิลลิแอม หรือ สามแอมป์ เครื่องฉีดน้ำล้างรถจากแบตจีน ครับ ขอบคุณครับ สำหรับท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถาม งานซ่อมงานประกอบติดต่อได้ ตามช่องทางที่ขึ้นให้ไว้นะครับ ขอบคุณครับ